เรื่องข้างเมรุ ในต่างจังหวัดมักจะมีการจัดแข่งขันฟุตบอลกันอยู่เป็นประจำเรียกว่าเป็นการจัดในท้องถิ่นของตัวเองในงาน จะมีนักฟุตบอลในพื้นที่รวมตัวกันเป็นทีมเพื่อแข่งชิงถ้วยและเงินรางวัลบางครั้งเจ้าภาพที่จัดก็จะเชิญทีมจากต่างถิ่นมาร่วมแข่งด้วยเพื่อให้ทีมในท้องถิ่นได้เจอกับนักเตะจากที่อื่นๆบ้างจอร์จเป็นสมาชิกทีมฟุตบอลจากกรุงเทพที่เจ้าภาพในจังหวัดสุพรรณบุรีได้เชิญให้เข้าไปแข่งซึ่งปกติแต่ละคนก็ต่างมีงานทำกันจอร์จเองก็ทำงานที่บริษัทแถวลาดพร้าวพอมีเพื่อนส่งข่าวมาจอร์จก็ตอบตกลงที่จะเข้าไปร่วมแข่งกับทีมเจ้าถิ่นด้วยก่อนถึงวันแข่งก็จะมีการนัดแนะกันในเรื่องของการเดินทางใครที่มีรถก็จะชวนคนอื่นๆไปด้วยกันในครั้งนั้นพวกเขาก็ขับรถไปกันห้าคนโดยไปถึงที่หมายก่อนนัดหนึ่งวันพอไปถึงจอร์จกับเพื่อนก็ขับรถไปดูสนามฟุตบอลซึ่งเป็นสนามของวัดตอนนั้นเวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วมีวัยรุ่นกำลังเตะบอลกันอยู่จอร์จกับเพื่อนชื่อเก้ก็ลงไปเดินดูข้างๆสนามพอสำรวจด้วยสายตาคร่าวๆเขาก็พูดถึงสนามฟุตบอลว่าพื้นตรงนี้ไม่ค่อยเรียบซึ่งเป็นเรื่องปกติของลานวัดตามต่างจังหวัดก็มักเป็นแบบนี้แทบทั้งนั้น จอร์จมองดูรอบๆสนาม ก็เห็นว่าที่ท้ายสนามฝั่งหนึ่งเป็นที่ตั้งของเมรุเผาศพที่ด้านข้างเมรุ มีเจดีย์ที่ใช้เก็บอัฐิ ตั้งอยู่เรียงรายเขาเลยพูดเล่นๆว่าถ้าเตะบอลไปถูกเมรุผีจะหลอกปะวะพอพูดจบพวกเขาก็พากันหัวเราะโดยที่ไม่ได้คิดอะไรขณะที่ยืนหัวเราะกันอยู่นั้นก็มีรถสามล้อขายน้ำหวานเข้ามาจอดพอดีจอร์จจึงเดินไปสั่งน้ำสองแก้วจังหวะที่ยืนรอเขาก็มองไปแถวเจดีย์เก็บอัฐิแล้วเขาก็เห็นผู้ชายแก่เดินวนอยู่รอบเจดีย์จอร์จจึงจ้องแบบไม่ละสายตาเพราะเขาคิดว่ามันดูแปลกๆจนกระทั่งคนขายน้ำบอกว่าได้น้ำแล้วจอร์จเลยหันไปหยิบแก้วแล้วกลับมามองไปตรงจุดที่คนแก่เดินวนรอบเจดีย์แทบไม่น่าเชื่อว่าแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ผู้ชายแก่คนนั้นก็หายไปแล้วจอร์จจึงเดินกลับไปหาเก้พร้อมกับคำถามในใจว่าผู้ชายคนนั้นหายไปไหน ทั้งๆที่ตรงนั้นมันโล่งและกว้างมากถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นเดินไปก็ต้องทันเห็นบ้างจนเขาเดินไปถึงรถเขาก็ขับรถไปที่ที่พักที่เจ้าภาพเตรียมไว้ให้จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นบอลก็เริ่มแข่งกันบ่ายโมงทีมของจอร์จเป็นคู่ที่สองซึ่งจะต้องแข่งประมาณบ่ายสามโดยตำแหน่งที่จอร์จเล่นคือผู้รักษาประตูที่ต้องอยู่ฝั่งที่ติดกับเมรุเผาศพจังหวะที่แข่งบอลกันอยู่ทีมตรงข้ามเตะบอลข้ามคานไป จอร์จก็มองตามบอลไป เขาก็เห็นบอลไปชนกับเจดีย์เก็บอัฐิที่เคยเห็นคนแก่เดินวนรอบๆตอนนั้นเขาไม่ทันคิดอะไรและเห็นว่าอยู่ไม่ไกล เขาเลยวิ่งออกไปเก็บบอลแต่พอวิ่งไปใกล้ถึงบอล จู่ๆบอลที่อยู่นิ่งๆก็กลิ้งกลับมาเองถึงจะกลิ้งไม่แรงมากแต่เขาก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นลมพัดจอร์จจึงเงยหน้าไปดูที่เจดีย์ก็เห็นผู้ชายแก่ยืนอยู่แล้วแกก็เดินหายเข้าไปในเจดีย์เก็บอัฐิพอได้เห็นแบบนั้นจอร์จจึงรีบคว้าบอล แล้ววิ่งเผ่นกลับมาที่สนามอย่างรวดเร็วเขากลับมากระซิบบอกเพื่อนร่วมทีมว่าเขาเจอผีแต่เพื่อนก็ส่ายหน้าเพราะคิดว่าจอร์จอำเล่นจนจบครึ่งแรกจอร์จก็ออกไปนั่งข้างสนามและยกมือไหว้ไปทางเจดีย์เก็บอัฐิเก้จึงมองเห็นเข้าพอดีจึงถามว่าไหว้อะไรจอร์จจึงเล่าเหมือนเดิมว่าตอนที่เขาไปเก็บบอลเขาเห็นผู้ชายแก่เดินหายวับเข้าไปในเจดีย์เก็บอัฐิจนเก้ทำหน้าตกใจและถามถึงลักษณะของเสื้อผ้าจอร์จจึงบอกว่าเป็นชายแก่ใส่กางเกงขายาวสีดำและเสื้อเชิ้ตสีขาวเก้จึงเล่าว่าตอนที่เตะบอลกันอยู่เก้ก็เห็นผู้ชายแต่งชุดแบบเดียวกันกับที่จอร์จบอกยืนพิงเจดีย์อยู่และมองมาทางสนามฟุตบอลคล้ายกับว่ากำลังเชียร์บอลอยู่เหมือนกันตอนนั้นเขายังคิดเลยว่าทำไมแกถึงไปยืนพิงเจดีย์เก็บอัฐิแบบนั้นแต่เก้ก็คิดว่าอาจจะเป็นคนสติไม่ดีมากกว่าไม่คิดว่าเป็นผีพอพูดจบเก้ก็ยกมือไหว้ตามจอร์จเพราะเขาเชื่อว่าเรื่องที่จอร์จเล่าเป็นเรื่องจริงหลังจากนั้นก็ถึงเวลาต้องลงไปเตะบอลต่อคราวนี้ทีมของจอร์จอยู่ฝั่งตรงข้ามเมรุเผาศพเก้เป็นกองหน้าจึงเล่นแบบระแวงเพราะต้องเหลือบมองไปทางเจดีย์เก็บอัฐิเป็นระยะระยะแต่เขาก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติแต่มีจังหวะหนึ่งที่เขาพยายามยิงประตูแต่ลูกก็ข้ามคานกระเด้งไปถูกเจดีย์เก็บอัฐิ เล่นเอาเก้ใจหายวูบและรีบยกมือไหว้จากนั้นก็แข่งบอลต่อกันจนจบปรากฏว่าแพ้เจ้าถิ่นไปหลังจากเกมจบเก้ก็วิ่งไปหาจอร์จและชวนกันไปไหว้ขอขมาเจดีย์ที่เก็บอัฐิตอนแรกจอร์จก็สองจิตสองใจเพราะไม่อยากเข้าไปใกล้แต่เก้ก็คะยั้นคะยอและบอกว่าพวกเราควรไปขอขมาเพราะไม่งั้นอาจจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นก็ได้จอร์จเห็นว่าเก้มีท่าทีกังวลเขาเลยยอมไปด้วยพอไปถึงเจดีย์เก็บอัฐิเขาก็พากันมองที่รูปที่ติดไว้ด้านหน้าปรากฏว่าเป็นหน้าของผู้ชายแก่คนนั้นจริงๆแต่ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าแต่เก้ก็ยกมือไหว้และขอขมาที่เตะบอลมาโดนส่วนจอร์จเองก็ไหว้ตามพอไหว้เสร็จก็คิดว่าจะเดินกลับไปที่รถแต่ทันทีที่พวกเขาหันหลังเพื่อจะเดินกลับไปที่รถก็มีเสียงหัวเราะของผู้ชายแก่ดังขึ้นเบาๆเหมือนหัวเราะอยู่ในลำคอพอได้ยินแบบนั้นจอร์จกับเก้ก็รีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วจนไปถึงรถเพื่อนๆก็ทำหน้างงกันใหญ่ในคืนนั้นเจ้าภาพได้เตรียมที่พักไว้ให้อีกคืนแต่จอร์จกับเก้ ก็ไม่อยากนอนที่นี่แล้ว เขาเลยขอตัวกลับกรุงเทพเลย หลังจากที่ไปแข่งฟุตบอลในครั้งนั้น เวลามีคนชวนพวกเขาไปแข่งตามต่างจังหวัด จอร์จก็จะถามก่อนว่า สนามฟุตบอลอยู่ในวัดหรือเปล่า เพราะถ้าอยู่ในวัด จอร์จจะไม่ตกลงไปแข่งด้วยอีก แน่นอน